แม่บ้านๆ เล่าเรื่องราวการเลี้ยงลูก2คนที่เป็นเด็กสมาธิสั้น1คน และเด็กปกติ1คน ผ่านการบันทึกเรื่องราวในแต่ละวัน เพื่อสังเกตพัฒนาการของลูก และนำกลับมาแก้ไขในวันต่อไป หวังว่าเรื่องราวของพวกเราจะพอเป็นประโยชน์ ให้แก่แม่ๆที่มีลูกสมาธิสั้นเหมือนกัน ได้นำไปปรับใช้กับการดูแลลูกๆของตัวเอง ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังรับชม ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆให้พวกเราด้วยนะคะ เช้าวันนี้พี่อิดออดไม่ยอมตื่น แม่ปลุก2รอบ ช่วงอาบน้ำก็ลีลาเหมือนเดิม ลามไปช่วงกินข้าว แต่งตัว เตรียมของ มีสิ่งเดียวที่แม่ไม่ต้องย้ำก็คือ การกินยา อย่างน้อยก็มีข้อดี1ข้อแล้วนะ พวกเราไปโรงเรียนสายเหมือนเดิมจ้า วันนี้สายกว่าเมื่อวานอีก แต่ว่าวันนี้แม่น่ะไปทำงานทันนะ บ่ายสองน้องโทรมาบอกว่าปวดหัว แม่ถามว่าทนไหวจนถึงเลิกเรียนหรือเปล่า เพราะอีก1ชั่วโมงครึ่งก็เลิกเรียนแล้ว น้องบอกว่าไหว แม่รีบเคลียร์งานเพื่อจะได้ไปรับเด็กๆในเวลาบ่ายสามครึ่ง วันนี้งดเรียนพิเศษและว่ายน้ำก็อด สาเหตุของการปวดหัวของน้องเป็นเพราะว่าเมื่อวานน้องโดนขวดน้ำของเพื่อนฟาดใกล้ๆกับโหนกแก้ม เกือบโดนตา ทำให้โหนกแก้มบวมและเขียว พวกเรากลับบ้านเร็ว แต่พี่กับน้องก็ต้องทำงานบ้าน ซึ่งก็คือการซักผ้าของตัวเองคนละ1ตะกร้า ทำการบ้านคนละ1วิชา ช่วงทำการบ้านพี่มีลีลาอีก แม่ต้องคอยกำกับอย่างใกล้ชิดทุก5นาที ไม่งั้นพี่มีวอกแวก แต่ก็ผ่านไปได้ด้วยดี ทำการบ้านเสร็จแบบไม่มีงอแงหงุดหงิด แม่คิดว่าเป็นเพราะการบ้านวันนี้คือวิชาศิลปะ ทำง่ายๆ พี่ก็เลยชิลๆ ทำการบ้านเสร็จแม่เลยปล่อยฟรีสไตล์พักผ่อนตามอัธยาศัย ส่วนแม่ขอแวบไปรับของที่คุณย่าฝากมาให้ก่อนนะ ปล่อยพี่กับน้องไว้10นาที กลับมาบ้านงานเข้าจ้า พี่น้องพากันเล่นแป้งขาวเต็มบ้าน แต่ดีหน่อยสองพี่น้องช่วยกันทำความสะอาด โดยที่แม่ไม่ต้องบอก น้องบอกว่าพากันเล่นเองก็ต้องเก็บเอง แม่ดีใจมากจ้ะ นั่งดูลูกๆเก็บกวาดบ้าน ช่วงอาบน้ำมีลีลานิดหน่อยเพราะมัวติดเล่น แม่ให้เวลา 5 นาที หลังจากนั้นแยกย้ายกันอาบน้ำ ผ่านไปด้วยดีไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น แต่ก่อนนอนพี่ก็มีลีลาจะไม่ยอมนอน แม่ต้องใช้กำลังภายในเจรจากับพี่ จนพี่ยอมรับและยอมเข้านอน แต่ก็แอบมีอารมณ์หงุดหงิดใส่แม่เล็กน้อย วันนี้เป็นอีกวันที่แม่ต้องคอยลุ้นอยู่เหมือนกัน แต่2วันมานี้แม่รู้สึกว่าพี่ดีขึ้นนะ อาจจะเป็นเพราะว่าได้ว่ายน้ำได้ออกกำลังและปล่อยพลังเต็มที่ เลยไม่มีพลังมาปล่อยใส่แม่ ก็ต้องคอยดูกันต่อไป ขอกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ